ช่วงล่างทั้งหมดนี่นะครับทำมาหมดแล้วแท้ทุกอย่างนะครับแท้แน่นอนนะฮะไปดูพวกสีโช้คกับลายเสื้อผมนะครับตอนรับวันสงกรานต์เลยโคตรเฟี้ยว สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ขอสวัสดีลูกค้าน่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะฮะสงกรานต์นะครับแต่งตัวสดใสนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าปีนี้นะเป็นปีแรกเลยนะครับที่ผมไม่เปียกนะฮะผมก็งงเหมือนกันนะทำไมผมไม่เปียกนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูว่าเข้าใหม่กัน1คันดีกว่านะฮะต้อนรับสงกรานต์ไปเลยนะครับสวัสดีนะเราอยู่เจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ 2.8 ตัว J Plus นะฮะรถปี 2019นะครับคันนี้เนี่ยเป็นตอนเดียวเพลาลอยนะฮะบอกเลยว่าสวยมากนะครับเข้ามาต้อนรับสงกรานต์เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นสีเทาดำเดิมโรงงานนะครับสีเทาดำเมทัลลิกนะฮะแล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นสีดำเงาตัดด้วยโครเมียมเล็กน้อยนะครับโลโก้เป็นโครเมียมนะฮะหลอดไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับด้านหน้าไม่มีอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดคันนี้แต่งเต็มเนี่ยโหผมบอกเลยว่าจบแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านข้างกันต่อดีกว่าครับสำหรับสภาพด้านข้างนี่นะฮะก็เป็นสีเทาดำเสมอกันจรดถึงด้านท้ายนะครับจุดเด่นของคันนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกกันเลยดีกว่านะครับล้อแม็กนะฮะอันนี้เป็นแม็กของ Lenso นะครับ D1SR นะครับไว้สำหรับใส่กับ Revo โดยเฉพาะเลยนะฮะ5รู6ก้านนะครับ Lenso แท้นะครับ D1SR นะครับสำหรับแม็กลายนี้นะฮะแล้วก็รัดด้วยยาง 235 45 18 นะครับยางปี 2020 นะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับรถปี 19 นะครับแม็กคู่หน้าแท้นะครับการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้น้อยมากนะครับส่วนไฟเลี้ยวนะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับแล้วก็มีการตัดด้วยโครเมียมนะครับมือเปิดเบ้ารองมือนะครับเป็นโครเมียมแล้วก็มีการสาดมาให้ติดมาจากป้ายแดงหมดแล้วนะครับไอ้พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆแบบนี้ข้างตัวรถเนี่ยคือครบนะฮะสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นคอกแซมเลสนะครับคอกแซมเลสนะฮะสวยมากนะครับการยึดการโครงสร้างอะไรของมันเนี่ยคือแบบยังไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้นะสำหรับคันนี้นะครับแล้วสำหรับล้อหลังนะครับเป็นของ Lenso เหมือนกันนะฮะสำหรับลายนี้นะครับถ้าเกิดคนเล่นรถตอนเดียวรถเพลาลอยแบบนี้รู้กันดีนะครับล้อคู่หลังเนี่ยกี่บาทนะฮะเป็นสำหรับซีรีส์ยางนะครับก็เป็น XCD ปี 2020 นะครับ 22575 R15 นะครับล้อคู่หน้าล้อคู่หลังนะครับเป็นของ Lenso แท้เลยบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดได้คันนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับ สำหรับฝาท้ายนะฮะสวยกริปนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่3นะฮะฝาท้ายสวยคอกสวยนะครับรถทุกอย่าง body ของมันนะฮะบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากนะครับรถปี 19 นะครับส่วนช่วงล่างนะครับผมอยากให้คุณลูกค้าทุกคนดูแบบชัดๆนะครับเพราะมันเป็นสีสันที่สวยงามมากนะฮะเหมือนกับต้อนรับวันสงกรานต์เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเราตัดไปขึ้นดูที่ห้อยกันเลยนะครับ เรามาขึ้นห้อยดูกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละจุดเลยนะฮะสำหรับ ใต้ล่างอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกเลยนะคันนี้เนี่ยเป็นกระบองหลังนะครับไดสีสวยแล้วนะครับเหมือนปีกแมลงทับนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้านะคันนี้คือต้องบอกเลยว่าจบนะครบหมดทุกเรื่องนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของแหนบเนี่ยนะครับฝั่งละ11แผ่นนะครับตรงเตงบูทเหล็กนะครับแล้วก็โช้คไขว้กัน3ตัวนะฮะแล้วก็คานโช้คนะครับเชื่อมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับและในส่วนของท่อเนี่ยนะเป็นท่อเลสทั้งเส้นเลยนะฮะแล้วก็ปลายไดสีนะครับสวยมากเลยสำหรับคันนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนเฟืองท้ายหมดแล้วเป็นเพลาของ TTPY เลยนะครับคือทั้งหมดช่วงล่างเนี่ยเรายกชุดเลยนะครับลูกค้าได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับช่วงล่างทั้งหมดนี่นะครับทำมาหมดแล้วแท้ทุกอย่างนะครับแท้แน่นอนนะฮะแล้วดูพวกสีโช้คกับลายเสื้อผมนะครับตอนรับวันสงกรานต์เลยโคตรเฟี้ยวสำหรับคันนี้นะครับใครจองก่อนได้ก่อนใครจัดไฟแนนซ์ก่อนได้ก่อนใครไวก่อนได้ก่อนนะครับก่อนเราจะไปดูห้องเครื่องนะครับเรามาดูภายในห้องโดยสารกันก่อนนะฮะสำหรับภายในนะครับก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะฮะคอนโซลหน้านะครับมีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยมาให้ครบทุกจุดนะครับส่วนคอนโซลกลางนะก็เป็น CD วิทยุ MP3 นะครับ AUX USB นะครับรองรับบลูทูธด้วยนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับแอร์เป็นแบบปรับ manual นะฮะแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าหมดแล้วสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 19 นะครับแต่ระยะการใช้งานเนี่ย 15,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับถือว่ายังน้อยมากเลยนะฮะใครได้ไปเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับส่วนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับมีปุ่ม power mode eco mode ให้ทุกอย่างเนี่ยครบหมดแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มเติมมาอีกอย่างนะครับมีกล้องหน้ารถแท้ของ Toyota ให้นะครับถ้าเกิดลูกค้าไปติดเองเนี่ยโอ้โห 4,000 5,000 ถึงแน่นอนนะครับแต่เราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งเพลาลอยนะครับแล้วก็ออปชั่นเสริมอะไรต่างๆครับมีให้ครบหมดเลยนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างดีกว่าครับ สำหรับห้องเครื่องนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บเม็ดสี QC นะครับทุกอย่างอยู่จุดเดิมโรงงานหมดนะครับแล้วก็แผ่นเพจสติ๊กเกอร์มกนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับสำหรับบล็อกนี้นะเป็นได้เป็น 1GD นะครับ 2,800 ซีซีบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับโคตรแรงนะครับแล้วก็มีปุ่ม Power Mode Eco Mode มาเพิ่มด้วยนะครับบอกเลยว่าแรงก็ได้ประหยัดน้ำมันนะครับมีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ 2.8 J Plus รถปี 19 นะครับราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับย้ำอีกทีนึงครับ 549,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะรถตอนเดียวเพลาลอยใส่คอกแบบนี้นะครับพร้อมของแต่งครบคันแบบนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับใครไวก่อนได้ก่อนใครจองก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีรถมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆนะฮะหรือลูกค้าท่านใดอยากรู้รถไหนเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนพวกรถเพลาลอยตอนเดียวอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดผมพูดตรงไหนผิดพลาดไปนะลูกค้าสามารถเพิ่มเติมได้นะครับเรามาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ